นี่มีปัญหาเรื่องของมดลูกอักเสบกับท่อปัสสาวะอักเสบแล้วก็เป็นโรคกระเพาะใช่ไหมฮะ<อ>แสดงว่าทํางานอันปัสสาวะบ่อยค่ะใช่ค่ะแล้วฮะทำงานอะไรฮะ,ะสมัยก่อนเป็นอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขทางานค,คือเป็นคนที่ทํางานไปตั้งแต่เช้า้วถึงเย็นก็ทํางานอย่างเดียวบางทีข้าวก็ไม่ค่อยได้ทานนะคะเพลื่น คนที่รักงานมากทุ่มเทให้กับงานอ่าฮะเสร็จแล้วอาการมันเป็นยังไงครับก็ท้องเป็นกระเพาะท้องอื่นนะคะเริ่มแรกก่อนคือกระเพาะค่ะท้องอื่ดแล้วก็อักเสบอักเสบในกระเพาะครับก็ก็พาไปไปหาหมอก็หมอก็ให้ยามาทานอย่างเดียวก็พอประมาณชักสิบ สิบปีก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะค่ะอ๋อก็เพราะเลื้รังค่ะครับอ่าฮะเสร็จแล้วเรามาทราบได้ไงครับว่ามีมดลูกอ๋อเพิ่งมาตรวจได้ประมาณสักปีที่แล้วนะคะอ๋อปีที่แล้วไปตรวจเพราะเพราะว่าเป็นมันรู้สึกปัสสาวะมันเจ็บค่ะเจ็บแล้วก็ปัสสาวะอักเสบค่ะอืมเวลาปัสสาวะแล้วจะปวดขาดปวดอ่าฮะแล้วก็ไปหาคุณหมอ คุณหมอ,มอตรวจแล้วสันนิษฐานว่าวินิจฉัยว่าสองกล้องแล้วค่ะอืเป็นเนื้องอกมีเนื้องอกท่อปัสสาวะค่ะที่ท่อปัสสาวะค่ะใช่ค่ะก็เลยที่ทําให้อักเสบค่ะใช่ไหมฮะค่ะอาการนี้มันจะเกิดจากอะไรครับอาจารย์มีสาเหตุไหมฮะคือฟังแล้วกำลังงงๆอยู่มีทั้งหมดลูกอักเสบท่อปัสสาวะอักเสบมีเนื้องอกในท่อปัสสาวะ ค่ะใช่ค่ะ hmm. <c oughs> คือโดยปกติถ้าเรากลั้นปัสสาวะบ่อยๆเนี่ย <c oughs> เนื่องจากท่อปัสสาวะของผู้หญิงเนี่ยมันจะสั้น hmm. นะคะเพราะฉะนั้นเชื้อเนี่ยจะเข้าไปง่ายเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยจะเป็นมากกว่าผู้ชายเนะ hmm, ะาะทีนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยช่องที่ถ่ายปัสสาวะกับช่องคลอดเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเพราะฉะนั้นถ้าติดเชื้อที่กระเพาะปัสสาวะหรือท่อปัสสาวะเราะฉะนั้นโอกาสที่จะติด ลามไปลามไปที่ช่องคลอดมันก็มีเหมือนกันโอซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะซึ่งสันนิษฐานได้พอทานได้ค่ะคุณหมอว่าเหมือนกันนะคะอ่าฮะเสร็จแล้วยังไงให้คุณหมอจะต้องแนะนําว่าให้รักษาด้วยวิธียังไงฮะตอนแรกไปหาโรงพยาบาลเขาก็ให้ยามาทานนะคะแต่พอมาทานได้ชักประมาณชักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่หายค่ะก็ยังปวดมากก็เลยไปหาอีกโรงพยาบาลหนึ่งค่ะ ทางโรงพยาบาลนะเขาก็ส่องกล้องไปดูแล้วก็เลยตัดออกค่ะอ๋อส่องกล้องเข้าไปตัดค่ะตัดเนื้องอ,อกทิ้งค่ะ,คะอ่าฮะแล้วดีขึ้นไหมครับก็ให้ยามาทานแต่ก็ยังอักเสบยังปวดอยู่ค่ะยังปวดอยู่ค่ะยังปวดอยู่อ่าแล้วแล้วยังไงฮะจะรักษายังไงต่อฮะก็ก็ต้องทานยาค่ะทานยาม,มาตลอดแล้วพอไปตรวจอีกทีก็เป็นเนื้องอ,อกเออที่มดลูกอะคะ่ะ อ่าอีกขึ้นมาอีกค่ะอ่ก็มีสองจุดเลยค่ะสองจุดเลยแล้วก็ต้องตัดอีกไหมค่ะตัดค่ะคุณหมอก็แนะนําให้ตัดอีกแล้วตััดยงครับตัดแล้วค่ะตัดแล้วแล้วยังไงต่อครับก็พอตัดแล้วก็คือไปไหนไม่ได้ก็ก็ยังอักเสบอยู่ค่ะยังปวดอยู่ค่ะอยับไม่ได้ทํางานหนักก็ไม่ได้ก็อยู่ที่บ้านนะคะรักษาอยู่ที่บ้านเหมือนจะยังไม่หมดหรือเปล่าฮะ พราะยังปวดยังอักเสบอยู่เลยปวดอะค่ะคงไม่ใช่ค่ะถ้าหมอตัดออกแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีอาการอักเสบันนี้วรามงสุดผ่าตังมานานใ่ไหถ้าหลังสุดที่ผ่าตัดนะคะกี่เดือนมาแล้วฮะก็ตั้งแต่เดือนคือรักษามาเป็น สุดท้ายที่ตัดเนื้องอกสุดท้ายที่ตัดเนื้องอกเดือนมิถุนาค่ะโอ้ก็เกือบหกเดือนแล้วนะจ๊ะค่ะะ่านห้าเดือนแต่การผ่าตัดช่องท้องเนี่ยมันไม่ได้หายเร็วหรอกแผลอะไรก็ตามที่มันมีแผลอยู่มันก็จะมีแแป๊บขึ้นมาเป็นบางครั้งบางคราวค่ะอืเจ็บช่องท้องเนี่ยสองที่ก็คือยังมีอาการเจ็บมีอาการทํางานไม่ได้เหนื่อยอะค่ะเหนื่อยมากค่ะเอาแล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกว่าบิมช่วยได้ฮะ ไม่มีใครบอกค่ะดูทีวีอะค่ะอมกดก็ดูทีวีค่ะก็อยู่บ้านไม่ได้ไปทํางานไม่ได้ไปทํางานไม่ไปไหนค่ะกดดูทีวีอ่ะเสร็จแล้วมาเจอใครเจอผมเจอทานพิเชฟคุณกับมีคนหน้าตาคล้ายๆผมเลยนะฮะเออค่ะใช่คุณกับกับดรเสรีค่ะอ๋ออ๋ออ่ะเออนั่นน้องชายผมฮะก็กดก็เออเห็นว่า ก็เลยหยุดดูอะค่ะดูว่าอเป็นยังไงเพื่อนเข้ามารับไปไปทําเสริมสวยอะค่ะไปสระผมอืตอนนั้นขับรถไม่ได้อะค่ะขับรถไม่ได้ก็เลยไปที่ร้านของคุณอ้อค่ะฮก็ไปเจอบีมก็ตั้งไว้ที่ร้านนะคะครัเพราะเอ้ยอันนี้ที่เราเห็นในทีวีอืมนี่แหละผมบอกทจานแล้วว่าต้องไปร้านเสริมสวยเนี่ยพอเห็นทีวีคือป่วยยังไงก็ต้องสวยอ่ะ ไปดูที่เห็นมาก็เลยถามคุณอ้อว่าใช่อะบีมที่ออกโทรทัศน์หรือเปล่าเขาบอกใช่ค่ะก็เลยสั่งสั่งซื้อเขาอะค่ะสีอะไรทานสีอะไรสีเขียวค่ะทานสีเขียวทานกี่เม็ดยังไงเขาบอกแนะนํำยังไงครับเขาไม่ได้แนะนําอะค่ะก็ซื้อมาทานเองดูในดูในฉลากอะค่ะดูในแล้วเริ่มทานยังไงคุณคุณชาพุธทานยังไคืออยากให้หายเร็วๆอะค่ะ ก็เลยทานสองเช้าสองกลางวันสองตอนก่อนนอนสองค่ะแล้วก็ทานเสร็จไปหนึ่งกระปุกก็รู้สึกมีแรงอีกก็สักประมาณเกือบอาทิตย์อะค่ะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์หวันค่ะก็รู้สึกดีขึ้นก็เลยไปสั่งเขามารู้สึกดีขึ้นเลยเหรอค่ะดีขึ้นดีดียังไงฮะไม่เหนื่อยอะค่ะไม่เหนื่อยมีแรงอะค่ะมีเรี่ยวมีแรงค่ะอาการเจ็บ อาการเจ็บก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเจ็บหายพอหลังจากสองกระปุกก็กระเพาะหายไปแล้วหายไปแล้วอาการเจ็บกระเพาะหายไปนะแต่กระเพาะยังอยู่นะเอออาการเจ็บหายไปค่ะเจ็บว่าหายหายแล้วเอ๊ะอาการยังไงเหนื่อยเมื่อเมื่อไม่มีไม่มีค่ะแต่นี้ออกไปข้างนอกสวนเดินได้เลยต้นไม้ได้ค่ะขับรถได้ค่ะแต่ก่อนขยับใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ บิมทําอะไรฮะอาจารย์ครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยจากจากสิ่งที่คุณหมอรักษาหายไปแล้วถูกไหมฮะแต่ยังมีอาการเจ็บมีความเมื่อยล้าคือคือที่เจ็บแป๊บๆอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออย่าลืมว่ามันมีรอยผ่าตัดอยู่ใช่ไหมฮะค่ะใช่เวลาพอรอยผ่าตัดเนี่ยมันก็คือแผลที่ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองมันก็สร้างเป็นเหมือนแผลเป็นขึ้นมาข้างในซึ่งแผลเป็นตัวเนี้ยมันจะมันจะ การทํางานของมันมันจะไม่ยืดหดตามตามเนื้อปกติเพราะฉะนั้นถ้าเราขยับหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันก็จะแป๊บแปขึ้นมาได้อันนี้มันเป็นไปได้เพราะว่าเส้นประสาทมันมีมันก็รับรู้ใช่ไหมคะก็ไปถามคุณหมอว่าขับรถได้หรือยังคะถามว่าบอกถ้ายังเจ็บอยู่ยังไม่ต้องขับก็เลยไปไหนไม่ได้ไม่มีแขนมีขาคือคือการขับรถนี่เราจะต้องเกรงหน้าท้องถูกไหมเกรง เกือบทั้งตัวล่ะซึ่งอันนี้มันก็อาจจะทําให้เกิดการกระทบแล้วก็เจ็บขึ้นมาได้รกระเพาะอาหารเนี่ยอาจารย์พิเชษตอบก็แล้วกันตอบไปแล้วนะค็คือว่าอาการอักเสบนั่นแหละ,ะอาการอักเสบนก็หายนะครับก็เกิดขึ้นเนื่องจากไอ้ th1 เล็กที่มันสร้างขึ้นมาเข้าไปกด th2 ต้นเหตุของก,การอาการอักเสบง่าย โรคกระเพาะก็หายไปครับนะครับทุกวันนี้เดินเหินได้ตามปกติขับรถได้ไกลแล้วค่ะไม่ต้องใช้แฟนขับละอ๋อไม่มีแฟนค่ะตอนนี้ไม่กําลังจะบอกว่าตอนแรกที่ขับรถไม่ได้ก็ให้แฟนขับซะหาแฟนขับซะเพื่อนค่ะแฟนไม่อยู่ค่ะอ่ะก็ทุกวันนี้ปกติดีค่ะปกติดีค่ะก็ทานวันละตอนนี้ลดแล้วค่ะลดปริมาณลงค่ะลดลงแล้วค่ะขอบคุณมากครับ